อย่างที่ทราบกันดีครับว่าในตอนนี้ฟอร์มของทางหงแดงลิเวอร์พูลนั้นไม่ค่อยดี หรือจะพูดตามตรงได้เลยครับว่าฟอร์มนั้น drop ถึงขั้นที่ดูจะแย่ด้วยซ้ำแต่เดอะค็อปแบบพวกเราครับก็คงต้องตามให้กำลังใจสโมสรกันต่อไป แล้วถึงแม้ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันของทางลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ค่อยดี แต่พอเมื่อเราครับได้มองไปยังอดีตแข้งระดับตำนานของทางหงแดงอย่างสตีวี่จีหรือ Steven Gerrard สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันดูจะสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง พอทาง Steven Gerrard ครับเพิ่งจะพาทางด้านของ Rangers FC ผงาดคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพสมัยที่ 55 และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จแรกของ Steven Gerrard ในฐานะผู้จัดการทีมอีกด้วย และก็แน่นอนครับว่าเมื่อทางเจอราร์ดนั้นสามารถพาทีมผงาดคว้าแชมป์ได้ มีทั้งแฟนบอลบางส่วนและก็สื่อได้พยายามจับ Steven Gerrard มาเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลว่าเขามีโอกาสจะกลับมาคุมลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่สมควร ซึ่งถ้าหากถามว่าเมื่อไหร่ มันก็ไม่มีใครที่จะสามารถตอบคำถามเรื่องนี้ได้ โดยสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนไปย้อนดูเส้นทางของ Steven Gerrard ในฐานะผู้จัดการทีมของ Glasgow Rangers เดิมหรือ Rangers FC ในปัจจุบัน ว่าจุดเริ่มต้นนั้นมันมีความเป็นมายังไง ก่อนที่เขาครับจะพาทีมนั้นมาประสบความสำเร็จณเวลาปัจจุบัน โดยจะพูดกันตามตรงย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคมในปี 2018 ในวันนั้น Steven Gerrard อดีตกัปตันทีมของทางลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจมาสร้างความท้าทายใหม่ในลีกสกอตแลนด์ นั่นก็คือการเข้ามาคุมทีม Rangers Football Club หรือที่พวกเราครับรู้จักกันในชื่อของ Glasgow Rangers และถ้าได้มองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ราวๆ 6-7 ปีครับ Glasgow Rangers นั้นพวกเขาเป็นสโมสรที่ถูกสั่งฟ้องล้มละลาย หลังจากที่โดนเข้าควบคุมกิจการและโดนหักคะแนนจนถูกปรับตกชั้นไปอยู่ถึงดิวิชั่น 4 ของสกอต แต่พวกเขาก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่ฤดูกาลเท่านั้นเองแหละครับ Rangers สามารถกลับมาอยู่ในลีกสูงสุดของสกอตแลนด์ได้อีกครั้ง แต่ทว่าพอกลับมาในครั้งนี้คู่ปรับตลอดกาลของพวกเขาอย่าง Glasgow Celtic ดูเหมือนจะเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งมากที่สุดในแดนวิสกี้พอนับตั้งแต่ที่ทาง Glasgow Rangers ถูกปรับตกชั้นครับทางด้านของ Glasgow Celtic พวกเขาสามารถผงาดคว้าแชมป์ Scottish Premiership ติดต่อกันได้ถึง 9 สมัยเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามการที่เซลติกสามารถคว้าแชมป์ได้ติดต่อกัน พวกเขาก็ยังไม่สามารถชิงทำเนียบแชมป์มาจาก Glasgow Rangers ได้ และแน่นอนครับว่าการเข้ามาของ Steven Gerrard นั้นมันเต็มไปด้วยความกดดันเพราะเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนของ Rangers FC นั้นต้องการ นั่นก็คือการกลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้งในลีกฟุตบอลแดนสกอตเพราะว่ากันว่าก่อนหน้าที่เจอราร์ดจะเข้ามาครับในช่วงราวๆปี 2018 ทางเรนเจอร์ครับพวกเขานั้นเปลี่ยนโค้ชมาแล้วหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นมาร์คโวลบาตัน เปโดไคซิงการวมถึงเกรแฮมมอร์ตี้แต่รายชื่อทั้งหมดที่ได้กล่าวไปก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทีมไปในทิศทางที่ต้องการได้ แต่เมื่อทาง Steven Gerrard ได้ก้าวเท้าเข้ามาในถิ่นไอบ็อกสเตเดียมการเปลี่ยนแปลงภายในทีมก็ได้เริ่มต้นขึ้น ว่ากันว่าทางสตีวี่จีครับเขาได้วางรากฐานให้กับสโมสรเรนเจอร์ใหม่ทั้งหมด ว่ากันว่าก่อนที่จะมาคุมทีมเรนเจอร์ครับทางด้านของ Steven Gerrard เขาได้รับประสบการณ์และเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังของ3กุนซือไม่ว่าจะเป็นเยอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลในสมัยที่ตัวเขานั้นคุมทัพหงแดงในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รวมถึงทางด้านของราฟาเบเนเตสแล้วก็เบรนแดน ร็อดเจอร์ในตอนที่เจอราร์ดนั้นยังเป็นผู้เล่นอยู่ครับว่ากันว่าทางเจอราร์ดนั้นได้เรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังและระบบแท็กติกมาจากราฟาเอลเบเนเตสการเข้าหาลูกทีมให้ใจและการบริหารจากทางเยเก้นคล็อปและสุดท้ายพอมาสอดผสานกับการเป็นโค้ชที่มีการบริหารสมัยใหม่ที่ทางเบรนแดน ร็อดเจอร์เคยทำสมัยที่อยู่กับทางลิเวอร์พูลมันทำให้ทางเจอราร์ดครับได้เรียนรู้และซึมซับทุกอย่างกลับมาและนำมาดัดแปลงเพื่อใช้ในการคุมทีม Rangers ณปัจจุบันแล้วเพียงไม่กี่ฤดูกาลนี้เองครับเขาก็สามารถพาทางด้านของ Rangers FC กลับมาคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพสมัยที่ 55 ได้สำเร็จแล้วว่ากันว่าเขาน่าจะสานต่อความสำเร็จกับ Rangers ต่อไปในฤดูกาลหน้านั่นเองและนี่ครับก็คือสตีวี่จีกับความสำเร็จเพื่อรอวันกลับมาสำหรับวันนี้ครับ LiverpoolToday ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ LiverpoolToday กันด้วยนะครับสวัสดีครับ